สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยละมาแกงหน่อไม้ค่ะอยากกินแกงหน่อไม้ไม่ได้กินหึงละ <laughs> แต่มื้อนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายสำเร็จจ้ะ ข้อยต้องขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาชมยาใจสาวภูไทก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะเด้อมาค่ะมาแกงหน่อไม้ค่ะแบบสไตล์ผู้ไทยค่ะ นี่หน่อไม้ค่อยต้มไว้แล้วค่ะค่อยซื้อหน่อไม้สดมาหน่อไม้ไอ้หน่อใหญ่ๆอะค่ะอันนี้ค่อยกับเครื่องค่อยกับธรรมดาค่ะค่อยซื้อเฮ็ดซื้อเผลอคือบ้านเฮาอะค่ะไอ้ซื้อไอ้ผักอีตู่ผักเน่าค่ะ เนี่ยเครื่องค่อยก็ไม่ได้เผลอจ้ะอันนี้ใบยะนางค่อยซื้อสำเร็จเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวมาดูแกงหน่อไม้กันค่ะ นี่ค่อยกับไอ้เซอร์ข้าวเบอร์ค่ะค่อยก็ตำไปกับพริกเลยนะ เพิ่มมักคนๆกับเซอร์คนๆค่ะค่อยก็ตำไปกับพริกเลยค่ะ แล้วแต่ผู้มักแล้วค่ะเด้อค่อยตำข้าวเบอร์ก่อน เอ็ดง่ายๆค่ะ สไตล์บ้านๆเฮาเขาเอ็ดง่ายๆค่อยซื้อไอ้ใบยะนางสำเร็จมาค่ะ เสิร์ฟน้ำใบยะนางลงไปค่ะ อันนี้ไอ้ข้าวที่ค่อยตำไปแล้ว ค่อยกระโกนเสริมเดี๋ยวเลยค่ะ ข้าวเบอร์ค่อยค่ะ ข้าวเบอร์ ค่อยละเซอร์ไอ้ เบอร์เนาะ ตะไคร้ กับหัวหอมค่ะ ค่อยก็เซอร์ไปเลยนะ ลูกโดดไว้เซอร์ที่หลัง อันนี้ค่อยก็เซอร์ไปเลยจ้า เดี๋ยวเฮ็ดก็ยังเซอร์ที่หลังจ้า เอ็กง่ายๆค่ะสไตล์บ้านเฮาเด้อ แกงหน่อไม้คือบ้านเฮาค่ะ เอ็กง่ายๆคือสไตล์บ้านเฮาค่ะ ค่อยก็เซอร์เฮ็ดก่อน เซอร์เฮ็ดไปโหลด ไม่ต้องพิถีพิถันเพลอหลายค่ะเอ็กสไตล์บ้านเฮาน่ะเอ็กง่ายๆค่ะ แซ่บคือเดี๋ยว แซ่บคือเดี๋ยว ค่อยเซอร์ไอ้ ฟักทองค่ะมื้อนี้นะเซอร์ฟักทอง เดี๋ยวค่อยปรุงกันเด้อ เห็นเซอร์ชูรสหลายก็โน่แล้วไม่ต้องเอ็กเผลอหลายจ้ะเนี่ย ใส่ไปเลยค่ะแล้วแต่คนชอบนะคะใครชอบก็ใส่เยอะถ้าใครไม่ชอบก็ใส่น้อยค่ะ แล้วแต่ผู้มักแล้วค่ะเด้อ ไปเสิร์ฟสองอย่างนี้แค่นี้แหละ แล้วแต่คนชอบค่ะ ไอ้แกงกับไอ้เซอร์เจ้านี้ก็แซ่บอยู่ค่ะเราเอแซ่บอยู่ เอสไตล์แบบผู้ไทยค่ะเอ็กง่ายๆค่ะไม่ต้องยุ่งยากค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งให้มันเด้ออีกเทื่อนึงก็ได้ค่ะเด้อ เด้อแล้วค่ะน่ากินแล้วเนี่ย แกงหน่อไม้สดจ้ะมื้อนี้นะ ฝากเป็นกำลังใจเฮ้อผู้ไทยสาวผู้ไทยนะคะเด้อ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ เสิร์ฟผักค่ะ อันนี้ลูกโดดคอย เสิร์ฟผักอีตูผักเน่าค่ะ ผักขาเขาเรียกผักขาค่ะ โอ้ย น่ากินปะค่ะ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ อุ้ย น่ากินปะเนาะ น่ากินนะ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาค่ะ แกงหน่อไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ส้มผักคอยค่ะ ส้มผัก อันนี้ผักคอย อันนี้ข้าวเหนียว มาค่ะ มากินข้าวน้องคอย ค่อยแกงหน่อไม้ กินไม่สุภาพก็ขออภัยนะคะ กินไม่สุภาพก็ขออภัยค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ อ๋อ น้ำข้นแซ่บ อร่อย แซ่บ มาแล้วค่ะมากินแกงหน่อไม้น้องพลอย แซ่บค่ะ แกงหน่อไม้สดค่ะแซ่บ ข้อยก็แซ่บแกงหน่อไม้ ส้มผักก็เลยไม่ได้กินเลย แซ่บแกงหน่อไม้ค่ะ ไม่ค่อยได้กินถึงแล้ว ไปซื้อหน่อไม้สดเขา หน่อไอ้เขาเรียกว่าไอ้หน่อไม้หวานนะหน่อใหญ่แต่ค่อยเลือกเอาหน่อน้อยไม่ได้หน่อใหญ่ ค่อยก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่มาส้มยาใจสาวภูไทค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเด้อเป็นกำลังใจให้สาวภูไทนะคะเด้อสวัสดีค่ะ